ในวันนั้นหลังเลิกงานผมได้ไปขับเดลิเวอรี่ส่งอาหารหารายได้เสริม เพราะทำงานรปภอย่างเดียวรายได้ไม่พอใช้ก็เลยได้ไปขับเดลิเวอรี่ส่งของและส่งอาหารครับ หลังเลิกงานในวันนั้น ก็เวลาประมาณช่วงหกโมงเย็นเกือบหนึ่งทุ่มครับ ผมได้รับออเดอร์ไปรับอาหารจากที่ห้างโลตัสไปส่งอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งชื่อว่าเป็นขอบออ่างมาประชันอยู่ในเมืองพัทยาครับ จากโลตัสพัทยาใต้ไปอ่างมาประชันก็ค่อนข้างไกลอยู่ครับ แต่ได้เงิน หรือค่าตอบแทนโอเค ผมก็เลยรับงานครับ ผมก็รับอาหารไปส่งวิ่งตาม map ในแอปไปเรื่อยๆ ก็เกิดสงสัยว่าทำไมข้างทางมีแต่ป่ายิ่งดึกยิ่งมืด แต่ก็ยิ่งเข้าป่าลึกไปเรื่อยไม่คิดว่าจะมีบ้านคนอยู่ที่นั่นเลยครับ ซึ่งมันก็ผิดปกติตั้งแต่เริ่มขับเข้ามาในโซนของอ่างมาประชันแล้วครับ ผมก็เลยลองโทรหาลูกค้าดูครับว่าจะมีคนรับสายผมไหม เป็นเสียงผู้ชายเป็นฝรั่งรับสายครับ พอผมคุยโทรศัพท์กับลูกค้าเสร็จผมก็เริ่มมั่นใจว่าจะมีลูกค้ารอรับของครับ ผมอยากได้เงินผมก็ต้องลองขับไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหมายครับเป็นบ้านหลังใหญ่เก่าๆโทรมๆครับ ผมก็ได้กดกริ่งหน้าบ้านแล้ว ก็โทรหาลูกค้า ให้มารับสินค้า ซึ่งเงียบไม่มีเสียงตอบรับเลยครับ ไม่มีใครออกมารับของกับผมเลยครับ พอผมกดกริ่งย้ำๆหลายๆ รอบก็มีผู้หญิงแต่งตัวเซ่อๆวิ่งออกมารับสินค้าครับ ซึ่งหน้าตาของเขาสกปรกมอมแมมแล้วก็หน้านิ่ง ไม่ยิ้มแย้มอะไรเลยครับ ผมรู้สึกหลอนๆ ผมก็เลยรีบยื่นของให้แล้ว ก็รีบหนีเลยครับ หลังจากนั้นก็มีคนแถวนั้นมาบอกผมว่าไปทำอะไรที่บ้าน หลังนั้นผมก็ตอบไปว่ามาส่งอาหาร ซึ่งคนละแวกนั้นเขาตกใจมาก ซึ่งเขาบอกว่าที่บ้านนั้นไม่มีคนอยู่นะเพราะว่าเจ้าของบ้านได้ตายไปนานแล้ว เขาอยู่กันสองผัวเมีย ซึ่งผัวเป็นฝรั่งและคนไทย เป็นหมีมีไรเดอร์หลงมาบ่อยนะคนแถวนั้นเจอกันบ่อยครับ ผมก็พอรู้แล้วว่า ผมไปเจอกับอะไรผมก็เลยรีบดิ่ง รถกลับที่บ้านและไม่รับออเดอร์ต่อแล้วครับ เพราะว่ารู้สึกกลัวและหลอนมากครับ แต่มันผิดปกติ หลังจากกลับมาถึงบ้านผมเข้าดูในแอปพลิเคชันของไรเดอร์มีเงินโอนเข้ามาและได้ทิปด้วยครับ ผมควรดีใจหรือ เสียใจดีครับ เจอทั้งผีได้ทั้งเงินได้ทั้งทิปคนดีใจดีไหมครับ